แกก็เห็นอยู่ว่าที่ถิ่นเขาเรียกร้องมามันเยอะขนาดไหนจ่ายไม่ได้หรอกเว้ย
พี่ แต่ว่า มันก็แลกกับการได้คุยกับทายาทของ ซี จี Group เลยนะ
แล้ว ถ้าดีลนี้ไม่สำเร็จ ฉันก็ไม่ได้อะไร
ถ้างั้นเนี่ยก็แปลว่า พี่จะไม่สู้ใช่ไหมครับ ถ้างั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไปดีลกับเพื่อนผมมาเองเนี่ย แล้วอยู่ๆมันเกิดสำเร็จขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าการควบรวมครั้งนี้เนี่ย เป็นเพราะผม แทนที่พี่จะเสียผลประโยชน์ให้พี่ถิ่น แต่พี่อาจจะต้องเสียอะไรบางอย่างที่มันสำคัญให้กับผมแทนนะ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย พี่เคยได้ยินไหม?